สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยานะครับผมก็คือว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 เป็นกลุ่มตกหล่นนะครับ กลุ่มตกหล่นแล้วก็ ทบทวนสิทธิ์ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับผมส่วน วิธีการ ยื่นทบทวนสิทธิ์เดี๋ยวผมจะมีแนบไว้ท้ายคลิปนะครับผมได้ดู ถ้าใครยังไม่ทบทวนก็สามารถดูได้เลยครับผม แล้วก็ เตรียมตัวฟังประกาศนะครับ ประกาศของการ ทบทวนสิทธิ์ไปนะครับ ก็จะมีประกาศออกมานะครับผมตัวนี้ในส่วนนี้ก็รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมก็คือว่าจะมีกลุ่มตกหล่นนะครับ ได้รับสิทธิ์เยียวยาแต่โอนไม่สำเร็จครับผมในกลุ่มนี้ก็คือว่าเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ประมาณ200รายครับแต่ว่าไม่ได้รับการผูกนะครับผมส่วนนี้ก็เลยเงินยังไม่โอนเข้าไปครับผม แล้วก็สำหรับ บางคนก็มีชื่อแล้วก็นามสกุลไม่ตรงกับบัตรประชาชนนั่นเองครับ ก็คือยังไม่ได้รับเงินเยียวยาอีกเช่นกันครับผม นะครับ ในส่วนนี้ก็คือว่าต้อง ทำให้ถูกนะครับผมตรงชื่อแล้วก็บัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนด้วยครับทำให้ตรงแล้วก็ สำหรับกลุ่มตกหล่นนะครับผมที่ว่ายื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับผมของประกันสังคมก็คือ จะยื่นได้ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับผมในสิ้นเดือนนี้ครับ 2564 นะครับก็คือสิ้นเดือนนี้นั่นเองครับทางประกันสังคมก็จะเริ่มประกาศนะครับ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ก็คือว่าตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ก็คือเราสามารถเข้าไป ดูรายชื่อได้อีกทีครับผม แล้วก็จะเริ่มทยอย โอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ประกันตนอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปจนถึง สิ้นปีนะครับ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2064 นั่นเองครับผม ก็คือว่าผู้ประกันตนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก็คือให้หมั่นตรวจสอบความคืบหน้าต่อเนื่องนะครับ จะขึ้นสถานะสีเขียวนั่นเองครับผม ก็คือว่าแล้วก็เขาก็จะมีกำหนดวันโอนให้ด้วยนะครับ ในการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย แล้วก็รอรับเงินเยียวยานั่นเองครับผม นะครับก็ส่วนกำหนดการก็ โดยจะประกาศผลทบทวนสิทธิ์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 นะครับ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับผมตัวนี้ก็จะประกาศผลสำหรับผู้ที่ทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว สำหรับที่ผู้ที่ยังไม่ทบทวนสิทธิ์นะครับผมก็ ดู คลิปที่ผมทิ้งได้เลยครับผมที่ผมแนบไว้นะครับผมก็สามารถดูประกอบได้แล้วก็ทบทวนสิทธิ์ทำตามได้เลยครับ ส่งเป็นไปรษณีย์ไปก็ได้ครับผม ตรงนี้ก็มาแจ้งข่าวสารให้พี่ๆได้ทราบกันครับผม ก็ยังไงคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ พี่ๆแล้วก็เดี๋ยวไว้ ผมมีคลิป ที่เป็นประโยชน์ผมจะมานำเสนอกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ